อย่าบอกนะพ่ออยู่กับลูกอะ
ลืม
ลืมอะไรวันนี้มีอีกป่ะ มีเยอะ
มีเยอะอยู่
หลายร้อย
หลายร้อย
ไม่รู้หมดยัง ล่าสุดฉันบอกเธอเท่าไหร่ ล่าสุดฉันบอกเธอเท่าไหร่
ฉันแจ้งยอด ลูกค้าไปเท่านี้
อุ้ยแล้วป้ายเนี้ยเหลือแค่18 หรือ10ป้าย
อ้าววันนั้นบอกไปให้เกาหลี
ก็เธอเอาขึ้นมา2รอบเอาแล้ววันนี้ก็ขึ้นอีก
เออ หมดแล้ว ไม่เป็นไรก็
จะเอาร้อย
เก็บให้เขาแล้วกัน
มีป้ายม้าลายเอาไหมล่ะ
ยังไม่เอา
โอ้ยลูกค้าโทรหาหนูอีกแล้วอ่ะ ลูกค้า อย่าเพิ่งโทรเด้อคุณพี่เด้อเธอกดตัดสายในเพจให้หน่อยดิ ค่ะมีอะไรโทรมาในเพจ
ฉันกดตัดสายไปแล้ว
ได้ยินไหมพี่จ๋า ตอนนี้ได้ยินไหมคะพี่เช็คเสียงให้แค่นิดนึงนะ ได้ยินไหมเอ่ยพอดีว่าเมื่อกี้มันมีสายเข้าไง เสียงดีไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดรบกวนพิมพ์ให้หน่อยนะคะคุณพี่ อ๋อสรุปคุยคนเดียวค่ะไม่มีเสียง
ทำไมมันไม่แจ้งฉันว่าใครโทรมาอ๋อนี่ไง
ถามลูกค้าจีว่าไง มีเสียงไหมจ๊ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเสียงชัดไหม
โทรโดยปกติก่อนนะคะไลฟ์สดอยู่
รบกวนคุณพี่ชัดๆพี่ด้าสวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดเสื้อยืดให้ ใครรองานเสื้อยืดวันนี้เปิดให้เลย อุ๊ย ลูกค้า20กว่าคนคือหนูพูดกับพี่ด้า2คนเหรอ ไม่ทันเสื้อยืดไม่เป็นไรเสื้อยืดสาวอวบใช่ไหมไม่ทันมาเอาเสื้อยืดแขนสั้น US ไปคุณพี่ สวัสดีทุกคนค่ะโปรไป 3,900 พอคุณพี่เสื้อยืดแขนสั้น US จ้า วันนี้เห็นหน้าสวยๆของหนูนี่สิวกำลังหายเลยพี่ จะได้รู้ว่าไม่ใส่ฟิลเตอร์เนี่ยดูดิ หน้าเป็นสิวอยู่เลยนะเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์นะ no filter นะเราอะ
ดี
no filter นะจ๊ะเผื่อใครจะรับได้เลยคุณพี่
คือหลังจากที่รีวิวไปเมื่อกี้เสื้อยืดผู้หญิง
เป็นไง
ลูกค้าก็แล้วเสื้อยืดผู้ชายไม่มีบ้างหรอ
อุ้ยสวย
นะ
เอาไป 3,900 ส่งฟรีรีวิวจ้าโอ้นี่เธอมัดย้อม
สวยมาก
สวยขึ้นกล้องแล้วใครที่แบบ ขายแบบหน้าร้อนอะพี่อะเสื้อยืด US เลยเอาจริงขายได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ
คือหน้าเนี้ยคนก็จะตามหาแต่เสื้อยืดกันนั่นแหละ
ใครตามหาอะไรคอมเมนต์เลยพี่เราอยู่กันแบบเกือบ30คนน่ะไม่มีใครคุยกับหนูเลยเหรอ มีใครคุยกับหนูไหม มาเร็วๆ คุยกันเราจะได้เปิดการมองเห็นให้แก่กันและกันนะจ๊ะ สวัสดี 30 กว่าคนนะคะ เราจะได้รู้จักกัน
หยุดได้เลยเธอ
วันนี้หนูชื่อแคร์ค่ะ มากับมุก แล้วก็มากับอเล
มากับเจน แล้วก็มากับโบ
คุยอยู่ เจ๊พัดสวัสดีค่ะอุ้ยลูกค้าโทรหาหนูใหญ่เลย อย่าเพิ่งโทร
อุ้ยเมื่อกี้ฉันแจ้งไปแล้วนะว่าโทรอย่าเพิ่งโทร
อีกคนนึง
สูเด้
สวัสดี
อ
40 ท่านนะคะ เจ๊พัดบอกดูว่าโอเคดูก็ได้ คุยด้วย ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเหงา อุ้ยสวัสดี 40 กว่าคนนะคะ อุ้ยพี่ว่าบาปมัดย้อมเป็นไง ปังอยู่เด้อ ปังอยู่เด้อ ดูค่ะ ดูคุยได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่คุยกันก่อน เพื่อให้เวลาแคร์ไลฟ์รอบต่อไปมันจะได้เปิดการมองเห็นเนาะพี่เนาะ
อือหือ
เห็นไหม สวยๆใครอยากดูอะไรแจ้งมาเลย มีหมด ขาย100 กว่าอย่างพี่ ใครว่าแดดเมืองไทยร้อนแล้วนะพี่นะ
ค่ะพี่
ไม่เท่ากับที่นี่นะจ๊ะ นี่
เร็วเข้ามาในซอย14 โซนขวามือใช่ค่ะ
รวมทุกไซส์เลยคุณพี่จ๋า
อ่า
ไม่ว่าจะไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่รุ่นนี้คุ้มๆ สภาพน้ำสองไปได้ เป็นงานเบอร์2นะคะ เสื้อยืด US เบอร์2พี่ no filter no filter ใดๆนะนี้คลิปสด คลิปแบบว่ากล้องสดเลย นี่ เห็นไหม พูดคุยกันได้เอ๊ะอยู่กัน40คนคุยกันแค่นี้เองเหรอพี่ อยู่กันตั้งเยอะเราก็คุยกันสิ คุยได้เลย ขายของเป็นไงบ้างคุณพี่นี่ป้ายห้อย ลาล่ามูฟมาจ้า
อืม ใช่ใช่ใช่ ฮะ
ค่ะ ไปไหนคุณพี่
อ๋อเขียนผิด
มาเร็วๆ ใครรับรีวิวใครส่งฟรีด้วยนะ
เดี๋ยวเอาคืนให้เขา500
ทำไมคิดเงินผิด
เออฉันแจ้งราคาผิดไป เดี๋ยวเอาที่แพทใช่ใช่ใช่เอาที่แพทโอเค
นี่ สวยๆ อ้าวพี่
โทษทีค่ะผิดลืม
พี่เอาอะไร
เสื้อยืด
อ๋อเสื้อยืด
เออลืม
อ่ะเร็วๆพี่เร็วๆอุ้ยจะ50คนแล้วเร็วๆคุยกันหน่อยสิ <laughs> ดูอย่างเดียวไม่ได้นะ คุยกันไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร กดแชร์ให้ค่ะหน่อยนิดนึง50กว่าคนแล้วมุก สวัสดีค่ะ ตื่นเต้น
ฝาก
ปกติคนดู5คน
ฝากใบเสร็จให้ลูกค้าหน่อยพี่เจน
ปกติดู5คน วันนี้ดู50กว่าคนนะตื่นเต้น อ่ะพี่มาเร็วๆ หน้าร้านมารับได้นะคะพี่อ่ะถึง60ไหมอ่ะ ถึง60ไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณพี่ดนตรี อ่านถูกไหม อ่านถูกไหมก่อน กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้เปิดการมองเห็นกันไงพี่เวลาแคร์ไลฟ์อ้าว60กว่าคนสวัสดีค่ะทุกคน
จังหวัดและอำเภอ
สวัสดีทุกคนนะคะ ใคร 60 กว่าท่าน ใครเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะ วันนี้หนูชื่อแคร์นะคะ แล้วคนนี้ก็มากับมุกค่ะ แล้วก็มากับอเล เราขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ พี่เรามาคุยกันได้นะคะ ใครอยากเป็นเพื่อนกับเราได้เลย ใครจะมาซื้อของหน้าโกดังมาได้นะคะ พี่แต่เราไม่มีปลายทางจ้ะ ไม่โกงแน่นอนพี่ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มา ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 10 นะเอาจริงเปิดโกดังมาตั้งแต่ 58 อะ ไว้ใจได้แน่นอน อันนี้ต้นทุนเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ น้องมุก
อื
ตัวละ 10 กว่าบาทปะ
มไม่ถึง20ไม่ถึง
ไม่ถึง 20 ใครรับกระสอบรีวิวลูกนี้เลย แค่ส่งให้ฟรีพี่ได้ทุกตัวที่โชว์เลยนะคะ หรือใครอยาก ซื้องานอะไรอยากดูงานอะไรพี่คอมเมนต์ได้เลยนะ แอปไม่มีแอป จะพูดว่าอะไรแอปไม่มีแอป
ออฟอายอ่ะ ออฟอาย
แอปไม่มีแอป ไม่มีแอป ฟิลเตอร์ไม่มีไม่ใส่ นี่ Hollister สดสดคลิปสดสดเลย ดูได้จากสิวบนใบหน้าหนู นี่ถอดแมสแล้วลูกค้าจะได้รู้ว่าเอามีรอยสิวอยู่แสดงว่าไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ป๊อปอาย มาเร็วๆพี่จ๋า ป๊อปอายค่ะ หัวผ้ามีให้ลุ้นใครซื้อเยอะๆทักมานะ ไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่คุณพี่ทักมาได้เลย เอาพี่ไปถึง 70 ให้หนูหน่อยปะ เนี่ย ปีนี้มาหนูยังลูกค้าไม่ถึง 70 คนเลยในการดู <laughs> ซื้อในการดูในการซื้อด้วยมาพี่เร็วๆ สวยๆเลยมา ใครอยากซื้ออะไรพิมพ์ได้เลยพี่มีทุกไซส์นะ ดูดิ S M L XL 2X รุ่นนี้จะงานค่อนข้างสะอาดน้ำสองก็ไม่ช้ำค่ะ ใครจะดูงานอะไรจะรับงานอะไรพี่ทันรอบนะ ข้างหลังนี่แพ็คเตรียมจัดส่งนะเห็นไหม แพ็คเตรียมจัดส่งเลย มาเลยจ้ะ นี่ เอ้า หน้าเหมือนใคร อุ้ยมัดยงมัดย้อม อุ้ยดูดิมัดย้อมสวยนะ ทุกคน กระโปรงยีนค่ะน้องแคร์หมดยังเธอ
มี
กระโปรงยีนมีคุณพี่ พี่ทักแชทเลย กระโปรงยีนได้เลยจ้า
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวส่งระยะให้
สวัสดีนะคะคุณพี่ พี่ไปถึง 70 ให้หน่อยสิ อยากเห็น ลูกค้าเข้าร้านอะเยอะๆน่ะโอ้ดูสีดิพี่
สองรุ่นเหรอ
จริงสีเหลืองสวยนะ เนี่ยมุกมันจะชอบสีเหลือง มาเร็วๆคุณพี่ ใครจะดูงานอะไรพิมพ์ได้เลย ได้ทุกอย่าง ถ้ามีน่ะ มีหนูขายให้แน่นอนพี่เนี่ยป้ายห้อยนี่ขนาดเบอร์2นะเอาไป 3,900 พอค่ะพี่ 3,900 บาทพอ นะไม่ต้องเอาเยอะ มาเร็วๆจ้าใครจะดูงานอะไรพี่พิมพ์ไว้เลยพิมพ์ไว้พิมพ์ไว้ มาเร็วคุณพี่ราคาโปร ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะพี่วันนี้กรุงเทพเมื่อเช้าก็หนาวอยู่นะ หนาวหนาวอยู่นะจริงเย็นเย็นอยู่เนาะ แต่พอกลางวันเท่านั้นแหละพี่เอ้ย
อืม
เหมือนตกนรกเลยอะ แต่จริงๆพูดถึงวันนี้อากาศดีกว่าวันอื่นนะ มาพี่ ไม่ละยืน
ดูดิ มีเมาน์เทนด้วยนะ
อ่ะว่าบาป ว่าบาปพี่ มามี Mountain ด้วย The Mountain นี่ตัวอะไรเนี่ย ป๊อปองป๊อปอายน่ะพี่มีหมดน่ะ
อันนี้ไม่ค่อยเจอนะ
ไม่ค่อยเจอใช่ไหมน้องเบนซ์เออ Mountain ฮะ ใครจะเอางานอะไรพี่มาเร็วๆไอตัวนี้ลายเหมือนปลาตาเลยเนาะ แต่ไม่ใช่พี่มันเป็นตาปลา เหมือนปลาตาแต่เป็นตาปลาพี่ยืนไม่ไหวแล้ว มาเร็วๆพี่งานสะอาดสะอาดแบบนี้เลย สวยๆสะอาดสะอาดขายหน้าร้อนจริงๆเสื้อยืดอะ
สวยดู
เป็นอะไรที่ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนพี่เสื้อยืดขายได้หมดใครที่ไม่มีความรู้เรื่องเสื้อผ้ามือสองพี่ก็ขายได้นะพวกเสื้อยืดนะ ขายได้เสื้อยืดเนี่ยขายง่าย นี่อุ้ยมัดย้อมตัวนี้สวยมากเลยอะ ดูดิ สวยเนาะมัดย้อม ลูกค้าเหรอ ฮะ ลูกค้าหรือเพื่อนในเบนซ์
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อื
อ่างทอง
ม
อุ้ยใกล้ๆเนาะ มาเอาเสื้อยืดไปเร็วพี่ลูกนี้
เสื้อยืด
เออนี่ไงลูกนี้
เขาจะเอากลับไงล่ะ
นี่คือตัวอะไร
ฮะ
เบอร์3เหรอ
ขับมอไซค์มา
เบอร์ 2
เท่าไหร่
3,900เอาไหมอ่ะส่งฟรีให้พี่ไปรอที่บ้านเลยนี่หนูส่งไปฟรี
เอา
รีบใช้ของเขาถึงได้ขับมอเตอร์ไซค์มาเอาขนาดนี้
รีบใช้ของเหรอ
ดูอ่ะเอา
เธอดูสิ
เอาพี่ดูก่อนสิมา
พี่เขาขับมอเตอร์ไซค์มาจากอ่างทองนะ ออกจากบ้านกี่โมง
กินน้ำกินท่าก่อนพี่น้ำเย็นๆเร็วๆ
ออกจากบ้านมากี่โมง
บ่ายเอง
อุ้ยมาถึงไวแท้
ถ้าใจเราใกล้อ่ะมันก็ไม่ไกลหรอก
บอกเขาไม่ รอไม่ไหวขนส่งใจมันร้อน
ไอ้นี่มันจะไม่มีคอปกใช่ไหม
ไม่เป็นเสื้อยืด
อันนี้ไซส์ปกติ
เอาไม่ใช่โอเวอร์
ถ้าโอเวอร์มันจะใหม่หน่อยนะ
โอเวอร์มันจะเบอร์1 3,900แต่มันตัวใหญ่ ไม่ปนคอปก H&M จ้า
โอ้ย
ใครรับรีวิวมาเร็วๆพี่ เนี่ยเห็นไหม ไอ้มัดยอมตัวนี้สวยมากเลยอะพี่ดูดิ เธอดูดิ สวยมากเลยเนาะ
อืมย้อมลายมันสวย
โอ้โห สีเหลืองตัวนี้ก็สวยสวยพี่จ๋า มา ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีด้วยนะพี่นะ อุ้ยจะมีใครมานั่งเปิดให้ลูกค้าดูทุกตัวขนาดนี้ไหมเนี่ยเธอ
เนี่ย งานลูกค้าหากันเนี่ยเพราะวันนี้หน้าร้านมาเอาแต่เสื้อยืดกันนะพี่บอกเล่ยว่าขายดีนะเนี่ยพี่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากอ่างทองก็มาเอาเสื้อยืด
ใช
<laughs> พี่
รีบลูกค้ารีบ
ลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ขายยังไงคะ กระสอบละ 3,900 บาท ถ้าคุณพี่รับกระสอบนี้เลยหนูส่งให้ฟรีค่ะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะ 5 ลูก 10 ลูกขึ้นไป 20 ลูกขึ้นไปพี่ทักมา เสื้อยืดกำลังขายดีคุณพี่ เพราะว่ามันเข้าสู่แบบหน้าร้อนแล้วไง
ฤดูกาลของเขา
ใช่หน้าร้อน
แหละ
แต่อย่างพวกเราก็จะเรียกว่าน่ารัก
อืม
เฮ้ยป้ายห้อย มาเร็วๆพี่ ดูอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ ดูแล้วเราก็ต้องซื้อด้วยนะคะ ช่วยน้องๆซื้อหน่อยพี่เอ้ย มาเร็วๆ มาเร็วๆ อุ้ย Quiksilver Big Logo ครับผม อุ้ย Nike Big Logo อีกแล้วค่ะ เนี่ย เสื้อยืดพี่ใครจะขายงานอะไรอ่ะ พี่ถามได้เลยนะ โกดังเรามีเยอะมากๆ สวัสดีค่ะ พี่เจน อุ้ยสปอนบ๊อบค่ะ มากับผองเพื่อนเลยมา2 คน อันนี้เธอกับฉัน เธอตัวจับกล้วย ชอบกิน
มินเนี่ยนไม่ใช่เหรอ
เอามินเนี่ยนเหรอ
อืม
ไม่ฉันบอกว่าอะไร
สปันด็อก
อ้าวพูดผิดพี่มินเนี่ยน <laughs> กำลังหาทุนอยู่ค่ะสนใจมากๆ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ป้ายอะไร นี่เลยค่ะ
จิงโจ้เบอร์สองพี่
จิงโจ้จริงใจค่ะ เบอร์2เอาไป 3,900 จ้าคุณพี่5 ลูก 10 ลูกทักมานะ
จิงโจ้มีเบอร์สองกับเบอร์สามนะถ้าเบอร์สามมันจะสามถ้าเบอร์สามเนี่ย2,500อืม
ดูดีๆนะ โปรหมดอะช่วงเนี้ย
อันนี้มันเป็นเบอร์สองนะ
เบอร์3พี่ดูดีๆนะ เบอร์2กับเบอร์3อะมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะมีสัญลักษณ์นิดเดียวอะ
มีว่ามัน
อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย
อยู่แต่ว่าเดี๋ยว หนูกับแฟนจะมา ต้องเปิดให้
เนี่ย
ประมาณ11 โมงนะคะ
ขาสั้นชายล้วนยังไม่เข้าเลยคุณพี่ ขาสั้นชายล้วนยังไม่เข้าเลย
สัญลักษณ์พอดี
พี่กินน้ำกินท่าก่อนไหมอ่ะ อยู่ตั้งอ่างทองอ่ะน้ำเย็นๆ ใครรับรีวิวได้เลยนะใครจะถามอะไรถามมาได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ พี่เอาเบอร์3หมอหรือเบอร์2เบอร์3เนี่ยเห็นไหมลูกค้ามาหน้าร้านเอาเบอร์3ขายได้ขายดีเบอร์2เบอร์3เบอร์1มีทุกเบอร์เบอร์ว่ารักแถบมีไหมน้องมุก
ไม่มีค่ะเพราะว่ามีแฟนแล้ว
ว้ายตายแล้วรักแฟนมาก เปล่าหรอกพี่ตรุษจีนมันปล้นอ่างเปาน้องเบนไปแล้ว แล้วกับเบนเหลือเท่าไหร่1,000เบนบอกว่าได้1,000
ปกติฉันต้องยึดหมดนะนี่ปีนี้ฉันใจดีนะ
อุ้ยเป็นฉันนะบวชเป็นขันทีแล้วถ้าฉันได้เธอเนี่ย
ฉันใจดีฉันก็เลยไม่ได้ยึดหมดนะ
ให้เขาหน่อยเถอะทำงานก็หนักก็หนาเนาะ
ปกติฉันต้องยึดทุกบาททุกสตางค์
งานในบ้านงานนอกบ้านไม่ได้แล้วพี่มันไม่ได้แล้ว อย่างนี้น่าสงสารน้องเบนนะอุ้ยพี่สกรีนสวยจังเลย อ่ะเร็วๆคุณพี่ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะเขาจะ110 ลูกอ่ะเธอ
เดี๋ยวหนูแจ้ง
มา
อีกทีนะคะว่าได้อะไรบ้างตอนนี้สต็อกหนู ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
เร็วพี่ no filter นะเนี่ยคือให้เห็นผ้าสดๆเลยไม่ใช่ว่าโอ้ใช้ฟิลเตอร์แล้วผ้าสีสดไม่ใช่นะ
อาจจะมีเพิ่มเติมค่ะ
ไม่มีฟิลเตอร์ นี่มีทุกไซส์เลย S M L XL นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วย
เช็คให้อีกนะ ไม่เป็นไร
อุ้ย Billabong Billabong ก็เป็นงานแบบไอ้นี่นะพี่งานขึ้นห้างนะคะ มีทุกไซส์คุ้มมากๆสวยค่ะขอบคุณค่ะรับได้นะคะคุณพี่ใครจะรับกระสอบนี้รับได้นะ ไม่มีค่าจัดส่งส่งฟรีๆไปเลยผ้าสะอาดด้วยพี่น้ำสองไม่ช้ำ ผ้าสะอาดน้ำสองไม่ช้ำคุณพี่มาเร็ว สวยจริงพี่งานสะอาดขายดีเนี่ยลูกค้ามาจากอ่างทองก็มาเอาป้ายนี้แหละ 2,500 พอพี่ ให้พี่ๆไปต่อยอดต่อทุนโอนนาวีค่ะ
เบอร์3 2,500
รวยเสียงดังอ่ะลูกแม่ กระสอบละเท่าไหร่ 3,900 ค่ะประมาณกี่ตัว กี่ตัววะเธอ240ไหม รุ่นเนี้ย
250บวกลบนะเลยเนาะ
สอง เพราะว่ามัน40โลไง
เอาละ มั่วละ
มาแต่งมา
วันนี้ มั่วมั่วมากเลยเนี่ย
ใครรับรีวิวคุณพี่มา ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยจ้า
นอนน้อยอ่ะ
ฉันก็นอนน้อย ฉันเครียดช่วงนี้เครียด ดูดิผอมหมดเลย
อืม นอนน้อยพี่ช่วงนี้อย่าถือสานะ
นอนน้อยแต่นอนนะอะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อะไรนะ
เครียดเลยพี่ลูกค้าซื้อของเก่งแล้วของไม่พอขายให้ลูกค้านะคะไม่รู้จะไปเอาของไหนมาขายพี่เอ้ย ลูกค้าโกดังสายสองอะปังทุกคนเฮงทุกคนนะขายเก่งเก่ง เราก็ของไม่มีมาขายให้ลูกค้า ทำไงดีพี่ คนอื่นเขาแบบขายไม่ทันใช่ไหมโอ้ยดูดิโคตรขิงเลยอะ ขิงแบบขายดีอะไรอย่างเงี้ย ดูดิแต่งานสะอาดจริงๆนะพี่อันนี้ไม่ได้ขิงนะพูดเรื่องจริง มาจ้ะพี่จ๋า วิวอลคอมครับ วอลคอมสกรีนอกมินิมอลค่ะพี่สวยๆเลย
กลับเลยเหรอ
เอากินน้ำก่อนสิ
<laughs> เคยกินแล้ว โอ้ย
เอ้ยน้ำที่นี่มันสดชื่นนะ น้ำที่นี่กินแล้วสดชื่นขอบคุณนะคะพี่ขายดีๆนะ พรุ่งนี้มาอีกนะ
<laughs>
รีบรีบ รีบใช่ไหม ต้องมาเองใครรีบก็มาเองได้พี่หนูมีหน้าร้านหนูไม่มีปลายทาง ลูกค้าหนูนี่ซื้อจริงอุ้ยเธอนี่มันตัวการ์ตูนอะไรอะ
ลักกี้ ไซส์ดีนะรุ่นนี้ไซส์แบบ
มีทุกไซส์เลย
เออไซส์กำลังดี
มีทุกไซส์พี่
นี่ดูดีน่ารักอ่ะสีพาสเทล
เด็กๆอ่ะน่าจะชอบนะ
อืม น่ารักนะ
เสื้อยืดเนี่ยเป็นอะไรที่ขายได้ตลอดทั้งปีพี่ หรือลูกค้าที่เริ่มขายเสื้อผ้าใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่เลยนะจะเล่นอยู่2อย่างเสื้อยืดกับกางเกงยีน
อืม
แล้วก็เสื้อแฟชั่น
โอ้ย
อย่างเงี้ยพี่ใครไม่รู้จะขายอะไรไม่รู้เสื้อยืดนะ
อืม
ลงตลาด
อุ้ยเหลือง
สวยนะขับผิวมากเลย
อืม
USA มาเร็วๆพี่มาเร็วมาเร็ว
สั่งกันได้เลยนะเดี๋ยวจะเอาจะ3 โมงแล้วนะเดี๋ยวจะส่งของ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปส่งของนะเนี่ยป้ายห้อยขนาดเบอร์2ยังมีติดป้ายห้อยเลยคุณพี่สีแดงสดๆแบบนี้เลย นี่ หมดยังเลยไป
เนี่ย สกินสวยๆเลยอู้มาเวล
เนาะไปแยกทำราคาเนาะ
มาเวล
ก็จะมีแบรนด์ให้ได้ลุ้นบ้างพี่พอหอมปากหอมคอ เธอเข้าโทรศัพท์ให้ฉันทีนึง สีเหลือง เหลืองก็เหลืองเหลืองเลยพี่ Hollister ค่ะ Hollister ป้ายห้อยค่ะ ใครซื้อเยอะๆทักมานะพี่นะ อุ้ย Jordan big logo ค่ะ สวยๆเลยคุณพี่ ใครยังไม่ได้อยู่ไลน์กลุ่มสามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มเราได้นะคะ เราจะมีการแจ้งเตือนอัปเดตเวลาเราไลฟ์สดนะ คลาสสิกคลาสไซส์งานสวยงานเลิศงานเด็ดสมกับราคาแน่นอนนะคะพี่ เพราะรุ่นนี้เป็นงานเบอร์2เนาะ ใครหาต้นทุนถูกๆ แนะนำรุ่นนี้เลยจ้ะ รุ่นนี้ใช้ได้คุณพี่ เร็วๆนะ อุ้ย ไอ้ป๊อปอายอีกแล้ว ไซส์ดีนะเนี่ยพี่ป๊อปอายสวยๆเลย
เนี่ยสกินสวย
สกรีนสวยเลยจ้ะ
โอ้มัดย้อม
ไม่ได้แยกหัวแยกแบรนด์อะไรให้เลยพี่เอ้ย
โอ้มัดย้อม
มัดย้อมนี่สวยๆนะ
ใครจะเอาเอาเลยนะส่งวันนี้ได้เลย
เมื่อกี้มีมัดย้อมตัวหนึ่งสวยๆเอาขึ้นไม่ใช่ อู้ตัวนี้สวยจังเลยอะเวทมอนอะ ไลน์กลุ่มไหน คุณพี่ทักข้อความก็ได้ค่ะ เพราะว่า บางทีเรามีอัปเดตไงของลงใหม่ วันหยุดวันเปิดลงเปิดร้านพี่เราจะมีอัปเดตในไลน์กลุ่ม
แต่เวลาสั่งของลูกค้าสั่งในแชทเหมือนปกตินะอย่าไปสั่งในไลน์กลุ่มนะ
ใช่ อย่าสั่งของในไลน์กลุ่มนะพี่ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามีมิจฉาชีพมันแฝงตัวเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือเปล่า ไลน์กลุ่ม
เพราะในไลน์กลุ่มมีเกือบ 500คนน่ะพี่ไม่รู้ใครบ้าง
ใช่ อ๋อเราจะเอาไว้อัปเดตนะคะ นาซาค่ะ
บางทีลูกค้าเข้าไปปุ๊บสั่งของค่ะรับอันนั้นค่ะรับอันนี้ค่ะในไลน์กลุ่มบางทีไม่รู้ว่าใครจะโดนใครทักไปหาหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ถ้าสั่งของอ่ะทักแชทส่วนตัวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แบทแมนแบทแมน
เราไม่รู้ไงพี่บางทีเนาะ แบบแฝงมาในคราบแบบลูกค้าอย่างเงี้ย ฟอร์มไปรับไปทักหาลูกค้าเราอย่างเงี้ย
หัวกะโหลก
ทักในแชทปกติได้เลยค่ะพี่ ถ้าใครจะสั่งของ
ซูเปอร์ดราย
อุ้ยแพงนะ Superdry ส่งวันนี้ทันนะคะ คุณพี่ ใครจะรับส่งวันนี้ทันนะ
สี่ห้า
เดี๋ยวทำมาให้ลูกค้าแคป ป้ายห้อยค่ะ มาเจสติก สวยๆเลย เอาออกไปเลย
ไม่ได้รีบ
อ๋อ
นี่ไงของจริง
นี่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  เออ อันนี้มัน
那个保安说进来，搞到有的进来，被人要去。
ชอบตัวเนี้ยพี่ สวยมากเลยอ่ะ เห็นปะ แคปเลยค่ะ ตัวนี้ก็สวยแล้วพี่ ใครเอากระสอบนี้เอาไปใส่เองนะ ตัวเนี้ยสวย
ติดแบรนด์กีฬาใช่ปะ
แต่มันซ้ำกันสวยมากเลย อุ้ย หนีบก็คือปิดเลย เอาตัวไหนหนีบเลย เห็นไหมเนี่ยพี่
เพื่ออะไร
ไม่เห็นเลย ถือดีกว่า
ใครจะเอาได้ทุกตัว
เดี๋ยวจะ3 โมงแล้วพี่เราต้องรีบไป ส่งของก่อนเนาะ เอามาเลย อยู่นี่เดี๋ยวพี่ไปปิดกล้องก่อน
นู่นพี่แชร์เลย
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง อันนี้สวยนะพี่ อ่ะ ป๊อปอายไว้ข้างหน้าก็ได้เลยมาจับคู่กันเลยเธอมันปิดจอแดนอะเอาไปใส่ไว้กับใครดีอะ
ได้เลย
โอ๊ย มาคุณพี่มา ใครจะรับนะคะ อะไรลงล่างหน่อย ใครจะรับนะคุณพี่เสื้อยืดแขนสั้น US เบอร์2ป้ายจิงโจ้นะคะ40 กิโลคุณพี่จ๋า 3,900 บาทเท่านั้นซื้อเยอะๆทักมาได้เลยนะคะเสื้อยืดกำลังขายดีเข้าหน้าร้อนแบบนี้รีบสั่งเลยนะคะ